ในคลิปนี้ครับก็จะมาต่อจากของเก่านะครับ ที่เราทำเป็น request parameter type นะครับ ทั้ง type นะครับที่มันแปลว่าพิมพ์นะครับ ก็เป็น string นะครับ แล้ว id ที่เป็นตัวเลขนะครับ ที่เราใส่ตัวเลขลงไป ตัวนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆมันจะอะไรก็ได้แต่ขอให้มันตรงกันตรงนี้เห็นไหมครับ ก็คือชี้ให้มันตรงกันนั่นเอง ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองทำเป็นแบบ query บ้างนะครับ ก็คือไม่ต้องใส่ประเภท ไม่ต้องเรียกจาก URL ข้างบนนะครับ ก็คือให้เรียกจากข้างล่างได้เลย ตรงๆนะครับ แต่มันอาจจะยุ่งยากหน่อยแต่บางครั้งก็ต้องใช้งานแบบนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังรันตัว Terminal อยู่เนี่ย ถ้าเราอยากจะ stop เนี่ยไม่ต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะ กดตรงนี้ได้เลย Kill Terminal นะเดี๋ยวคราวนี้เรามาทำกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาทำที่ contact us page นะครับใส่ตรงนี้แล้วก็บวกลงไปนะครับ ก็เป็น request dot para ถูกไหมครับ params นะครับ แล้วก็ dot type ที่จริงเราทำแบบนี้ถูกไหมครับ แต่คราวนี้เราจะไม่ใส่ URL ตัวนี้เพื่อ get ค่าลงมาตรงนี้นะครับ เราจะพิมพ์ลงไปตรงๆเลยให้มัน query ออกมานะครับ ก็เราใช้ request query นะครับ แล้วก็ dot type นะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า ก็ run terminal ครับเหมือนเดิม พิมพ์บ่อยๆครับจะได้จำได้ โอเค run เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ contact ใช่ไหมครับ contact us page ธรรมดา ของเก่าเป็นอะไรครับ about ถูกไหมครับ about แต่มันตามด้วยข้างล่างข้างหลังถูกไหมครับ มัน get ยังไม่หมดถูกไหมครับ เนี่ยมันบอกว่ามี slash อีก ก็ที่เราใส่ไป slash student student ก็บอกว่า เฮ้ย คุณยัง get ค่าไม่หมด ยังมีอีก มี id อีก 10 ถูกปะแบบนี้ขึ้นมา ถึงจะขึ้น ถ้าเราไม่เคยทำเลยเนี่ย เราก็ไม่รู้เลยว่า เฮ้ย มันมาได้ยังไง ถูกไหมครับ ต่อมาเป็นวิธี contact นะครับ ให้เรา contact แล้วก็นี่ครับ ใส่เครื่องหมายคำถามครับ แล้วก็ type แล้วก็ตามด้วยคำว่า student นะครับ ตัว enter มันไม่มา ทำไมมันไม่ขึ้นนะครับลองเฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นคำว่า student หรือคำว่า sale ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลอง contact ธรรมดา ก็ขึ้นธรรมดานะครับ คราวนี้ให้เรา kill เนี่ย terminal ออกก่อนนะครับ มันจะเกี่ยวไหมเนี่ย เว้นวรรคทีหนึ่งตรงเนี้ย ก็ไม่แน่นะ กด save ก่อน อ่ะ ลองไม่เอาก็ได้ ดูเมื่อกี้เราลืม save วะ ก็ไม่แน่ครับ อาจจะลืม save เมื่อกี้ คราวนี้ก็มา terminal ใหม่นะครับ มา run ใหม่ run node ใหม่ ปึ๊บ เป็น node ตัวนี้ run แล้วเรียบร้อย save contact เออ นี่คือแล้ว สงสัยเมื่อกี้กดลืม save ลืมกด save ไฟล์นะครับ มันเลยไม่ขึ้น เห็นไหมครับว่ามันก็จะ request มา ไม่ใช่ request มันจะ query ออกมา จากข้างบนนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ก็มาหมด เห็นไหมครับ เท่ากับ 55 มันก็มา เนี่ยพอขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาลองทำดูต่อนะครับ เรา kill terminal ไปก่อนนะครับ สมมติว่าถ้าเรา slash อะ ถ้าเรา slash ไทยไว้ ถูกไหมครับ ถ้าเรา slash ไทยไว้ แบบนี้ แล้วตรงนี้เราไม่ได้ request ไม่ได้ query ครับ เรา request มาปกติ เป็น parameter มาปกติ เรียกมาปกติเลย แต่ข้างหลังครับ แต่ข้างหลังให้เราเป็นอะไรครับ เป็น query id มา อ่ะ แบบนี้ ดูดิจะได้ไหม นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ลองดูกันว่ามันจะได้ไหม วันนี้ก็มา terminal กัน นี่ตรงนี้มันแก้ยังไงวะ จะให้มัน save คาหน้าเดิมตลอดเวลาเนี่ย ให้เก็บมา run ไฟล์ คราวนี้เราก็ contact ใช่ไหม เราก็ slash ตามด้วยชื่อ type นะครับ ก็เป็น สมมติว่าเป็น student นี่ครับ มันก็ยังบอกอยู่ว่า เฮ้ย มันยังไม่หมดเว้ย มันยังมีอีก student อะไรวะ ก็จะเป็น id เท่ากับ 50 ขึ้นไหม ไม่ขึ้น พอเราจะทำแบบเนี้ย มัน slash id อย่างเงี้ย มันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเป็นประเภทแบบอะไรครับ เป็น type นะครับ ที่เราทำตัว query type มันขึ้นมา เราต้อง kill terminal ออกก่อนนะครับ ถ้าเป็น type นะครับ แบบนี้ request แบบ type ขึ้นมา คราวนี้เราก็มา view terminal ใหม่ กดเหมือนเดิมครับ ก็ run คราวนี้ก็ run ดู ก็เป็น contact ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยอะไรก็ได้ถูกไหมครับ ก็คือ student นะ student ก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณยังมี undefined อยู่ครับ ก็คือยังมีอะไรอยู่ข้างหลังอีกนะครับ คราวนี้เราใส่อะไรครับ เครื่องหมายตกใจแล้วพิมพ์คำว่า type ถูกไหมครับ แล้วตามด้วย50หรือเท่าไหร่ก็ได้ เห็นไหมครับจำนวนก็จะขึ้น ก็จะเป็นการ อันนี้ครั้งที่แล้วจะเป็นการพารามิเตอร์นะครับ get ค่าออกมา อันนี้ก็จะเป็นการ query แล้วก็พารามิเตอร์ผสมกันนะครับ